สายต่อไปที่มารออยู่นะครับเป็นสายของคุณผอม คุณผอมปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีฮะ และคุณผอมบอกว่ามีประสบการณ์ที่คนในหมู่บ้านเล่าให้ฟังเรื่องราวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดพิจิตรครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผ่านมาประมาณ สองถึงสาม ปีและคุณผอมนะครับให้ชื่อเรื่องว่าหลอนทั้งหมู่บ้านเรื่องนี้จะเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนถึงใช้คำว่าหลอนทั้งหมู่บ้านตอนนี้เราติดต่อสายของคุณผอมได้เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณผอมครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมขวัญขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับ
อ่าผมผอมดอนเมืองครับ
อ่าพี่ผอมนะ
ครับ
ครับพี่ผอมฮะ แสดงว่าพี่ผอมเนี่ยเป็นคนที่พื้นเพอยู่ที่จังหวัดพิจิตรป่ะ
ก็มีญาติทางนู้นครับอันนี้ขอแก้ไขนิดนะครับ
ครับ
เออเหตุการณ์มันสิบสองถึงสิบสามปีนะครับ
อ๋อสิบสองถึงสิบสามปีนะ
ใช่ครับ
โอ้ย้อนกลับไปตอนประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เอาละครับผมเรื่องนี้ฮะเกิดขึ้นอะไรยังไงถึงต้องใช้ชื่อเรื่องว่าหลอนทั้งหมู่บ้านล่ะครับ
คือ มันมีใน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 หมู่บ้านนั่นนะมันมี ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะเขาเป็นรุ่นพี่ผมนะเขาชื่อหญิงเขาเป็นลูกของกำนันหมู่บ้านนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยหญิงเนี่ยพี่หญิงเนี่ยเขาเป็นคนสวยนะแต่ว่าเขาเป็นสาวแก่นะ
อืม
คือยังไม่มีสามีเลย
ครับ
ไม่เคยมีเลยเพราะว่าอายุสามสิบได้
ครับ
แล้วด้วยความเป็นคนสวยก็มี หนุ่มๆละแวกนั้นนะคนแก่มั่งคนหนุ่มมั่งแวะเวียนกันมาจีบเลยนะ
ครับ
แต่ก็ไม่เคยสนใจใครนะ ทีนี้มันมีทางเกษตรอำเภอเนี่ยเขามี ข้าราชการมามาดูทำเลจะทำฝายกันน้ำคลองส่งน้ำเข้านาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องมาสำรวจพื้นที่ที่เขานอนค้างบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยก็มารู้จักกัน
อืม ครับ
เออพี่หญิงก็เลยชอบใจกันกับ เกษตรอำเภอแล้วก็ชอบใจกันทีนี้ ก็เลยตกลงปองชิ้นว่าจะแต่งงานกันนะนะเป็นอย่างนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทง
อือฮึ
ทีนี้ ก่อนจะถึงวันงานแต่งสัก สักเดือนหนึ่งจะยังไง ถ้าจำจะจำไม่ค่อยได้แล้วมันนานทีนี้ เออมันมีมันน่าจะเป็นคนที่อกหักรักคุดนะที่ว่ามาจีบพี่หญิงนานแล้วก็ไม่สนใจนะ
ครับ อืม
เขาเล่ากันว่าตอนเย็นก่อนที่พี่หญิงจะเกิดเรื่องกับพี่หญิงเนี่ย
ครับ
ตอนเย็นก็มีผู้ชายขี่จักรยานมาหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็มาพูดคุยเรียกพี่หญิงก็มาพูดคุยหน้าบ้านนะตรงรั้วรั้วรั้วหน้าบ้านนะนะ
ครับ
เสร็จแล้วประมาณสักสองทุ่มพี่หญิงแกก็คว้าจักรยานขี่ออกไป
อืม
แม่แม่เขาก็ถามว่าเอาจะไปไหนนะดึกดื่นนะนะบอกเดี๋ยว
อ่า
ไปหาเพื่อนหน่อยไปหาพวกหน่อยอยู่ที่ท่าข้ามเนี่ยท่าข้ามก็คือ
ครับ
เลยจากบ้านพี่หญิงไปสักกิโลหนึ่งนะมันเป็นแหล่งที่ว่า
อืม
ซักเสื้อซักผ้าตอนกลางวันอ่ะติดคลองชลประทานอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ากลัวหรอกสำหรับคนพื้นที่อ่ะ แต่ประมาณสักสองทุ่มเขาขี่จักรยานไปแล้วจากนั้นมาก็ไม่ หายตัวไปเลย
อืมหายไปเลยหลังจากคืนนั้นนะฮะ
ใช่แต่เขาก็เริ่มหากันนะตั้งแต่คืนนั้นน่ะ
ครับ อืม
พ่อแกเป็นกำนันด้วยพาพักสมัครพวกหา หายังไงก็หาไม่เจอจากบ้านไปท่าข้ามในกิโลกว่า
ครับ
ซ้ายมือจะเป็นป่าไผ่ใหญ่นะ แล้วก็รกมืดทึบ เขาก็หาแล้วไม่เจอไอ้ขวามือนี่จะเป็นทุ่งนาโล่งๆนะไงก็ไม่มีที่หลบซ่อนแน่
อืม ครับ
หาจนจนปัญญาตอนเช้าอีกวันก็หาตำรวจก็มาละมาช่วยกันหาหาไม่เจอ
อืม อืม ครับ
จนปัญญาชาวบ้านเขาแนะนำให้ไปถามพวก หมอดูร่างทรงอะไรสิ
อืม
ยังไงกัน
ครับ
แต่เขาก็ปักใจกันว่าอาจจะถูกคนฉุดไป
อ่าฮะ
อ่าคิดว่าอย่างนั้น ทีนี้พอไปถามร่างทรงที่น่าเชื่อถือนะของคนในตำบลนั้นอ่ะ เขาก็บอกว่า ต้องกลับไปนะ
อืม
ต้องกลับไปหากันใหม่ที่ป่าไผ่
อืมเขาชี้เขาชี้ที่ป่าไผ่อะฮะ
ไปหาเที่ยวนี้ ใช่เขาบอกบอกจุดว่าต้องกลับไปหาใหม่นะที่ป่าไผ่
เออ ครับ
กลับไปหาอีกครั้งแล้วคราวนี้จะเจอ
อืม
คนก็เริ่มใจไม่ดีแล้วแม่พี่หญิงนี่เป็นลมเลย
ครับ
พอนึกไปต่างๆนานามันก็เกิดอะไรขึ้นกับลูกแน่
อ๋อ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 
ก็พากันกลับไปทีนี้ไปหาที่ป่าไผ่แต่เดินลึกเข้าไปอีก เดินลึกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งป่าไผ่เนี่ยสุดทางป่าไผ่มันจะลาดลงไปแล้วเป็นคลองผักตบชวารกๆเลยตรงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ไม่มีใครใช้ประโยชน์อะไรแล้วเป็นแต่คลองมีแต่ผักตบชวารกมาก
อืม
ปรากฏว่าไปเจอ ศพพี่หญิงอะนะ
ครับ
ท่อนบนเนี่ยแกเปลือย แต่ท่อนล่างก็ใส่ผ้าถุงเหมือนเดิม
อืม
ตอนแรกไปเจอรองเท้าแตะก่อนแล้วคงก็เดินตามเข้าไป
ครับ
ตั้งแต่หน้าใต้ลำคอมาจนถึงท้องน้อยเนี่ยโดนผ่าออก
ฮะ
อ่าแล้วก็พวกไส้พวกอวัยวะนะนี่ขอโทษทีนะหวาดเสียวหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ถูกเอาไปแขวนไว้ตรงบนต้นไผ่นะ
โอ้โหทำไมโหดร้ายจังเออฮะ
กระจัดกระจายเลยสองสามที่เลย
ครับ
แต่เนื่องจากมันข้ามมาวันกับคืนน่ะปรากฏว่ามีนกกามาจิกกินได้มั่งอะไรมั่ง
โอ้ย
เออ
เออครับ
ชาวบ้านเขาเห็นก็ไม่รู้ทำยังไงเอากระสอบห่อตัวนะห่อศพนะ
อืม อืม
แล้วก็หามกันออกมา
โอ้โห
แม่เขาเป็นลมสองเที่ยวสามเที่ยวนะ
อืม
สงสารลูก
ครับ
เขาบอกใครนะใครมาทำได้ทำได้เนี่ย ทำกันถึงขนาดเนี้ย
อืม
แต่ว่าเป็นที่น่าประหลาดนะ
ครับ
ตำรวจเขาก็มาชันสูตรดูนะ
อืม
ก็ไม่ได้ว่ามีร่องรอยข่มขืนอะไรคือฆ่าเฉยๆนี่แหละ
ครับ
แล้วหน้าผากเนี่ยมีรอยโดนมีดกรีด เป็นรูปกากบาทไว้
เหรอ
อ่าเข้าเนื้อเลยนะถึงกระดูกเลยนะ
โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นไปได้ไหมว่านอกจากฆาตกรรมแล้วจะทำการสะกดวิญญาณด้วย
ไม่แน่ใจนะ
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยหรือตอนนั้นน่ะพูดจะว่าใครฆ่ากันน่ะ
ครับครับ อ๋อ
ทีนี้คนมาจีบมาติดพันเนี่ยมันเยอะ
ครับ
อ่า มันก็มาเข้าเรื่องของความที่ทำไมเขาถึงกลัวกันนะ
อ๋อ
แต่ตอนนั้นน่ะบ้านนอกเราเนี่ยไม่ต้องพูดกันนะ
ครับ
พอสองทุ่มสามทุ่มไปแล้วนะสิบกว่าปีก่อนเนี่ยมันเจริญจริงมันเจริญเฉพาะในเมืองเนี่ย เขตชานเมืองไปมันก็มืดค่ำอ่ะไฟฟ้ารายทางก็ไม่มี
อืม
เพราะว่ากันว่า คนก็ไปจับกบจับเขียดเนี่ย ซึ่งเป็นงานประจำเขาเนี่ยเขาชื่อตาซ้อนนะ
ครับ
แต่ตอนนั้นแกเสียไปแล้วแหละลุงลุงซ้อนแกกินเหล้าเยอะ ทีนี้ แกก็ไปจับกบจับเขียดเสร็จแกก็ขี่จักรยานแกร้องเพลงลูกทุ่งแก
อืม
มาตามทางอ่ะ เราผ่านแกจะต้องผ่านที่ดงไผ่ที่ว่าพี่หญิงก็ตายอยู่นะ
ครับ
ทีนี้พอผ่านดงไผ่เนี่ยแกก็ไม่คิดอะไรแกคนใจถึงตาซ้อนเนี่ย
อืมอืม
พอผ่านดงไผ่มาผ่านมานิดเดียวล่ะ
ครับ
แกได้ยินเสียงคนเรียกนะนาซ้อน
อืม อืม
นาซ้อนเอ้ย แกก็หยุดจักรยานหันไปดูนะแต่แกไม่ได้ทักนะหันไปดูเฉยๆ
ครับ
มันก็มืด แกเห็นผู้หญิงก็เดินโททัศน์โซเซอยู่ดงไผ่มาผู้หญิงแน่ๆแต่หน้าแปลกนะไม่ใส่เสื้อผ้าเลยแกว่านะ
เหรอ
แสงจันทร์เนี่ยพอมองเห็น
ครับ
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยตั้งแต่คอหอยลงมาถึงท้องน้อยเนี่ยแหวะเป็นโพรงเลย
อื
ไม่มีอะไรทั้งนั้นยืนตัวขาวซีดแล้วก็
ม
เรียกแก บอกนาซ้อน นาซ้อนช่วยดูคนฆ่าฉันหน่อย
ครับ
นาซ้อน เรียกอยู่งานแกก็ไม่ฟังเสียงแล้วทิ้งจักรยานวิ่ง
อ๋อ
อ่า หนีคนก็ มาหาแกนะมาถามมันเรื่องราวเป็นยังไงเขาก็ไม่อยากจะเชื่อแกคนเมา
อ๋ออ๋อ ครับ
อ๋อแกก็บอกไม่ไม่ไม่ไหวนะทางนี้แย่นะ
อืม
ฝ่ายแม่พี่หญิงได้รู้ข่าวว่าลูกสาวเป็นผีมาหลอกคนแกก็เป็นลมอีกสงสารลูก
ครับ ครับ
อ่า ทีนี้มา มาถึงพวกผู้ใหญ่เนี่ย เขาไปงานที่ประชุมที่อำเภอกันมาทีนี้เขาก็มีการกินเหล้ากินยามั่ง
ครับ
เขาก็พากันยามเย็นก็จับกลุ่มนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองมาสองคัน
อืม
ผู้ใหญ่แล้วนะ
ครับ
อ่าก็มีเสร็จแล้ว มาจนถึงก่อนจะถึงป่าไผ่สักแกว่าไม่ถึงสักสักสี่ห้าวาได้นะจะเข้าเขตป่าไผ่นะ
เออ ครับ
อยู่ๆไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์แกก็ขาด
อืม
ขาดทั้งสองคันเลย
ครับ
แกก็จอดดูเอ้ยทำไมมันขาดล่ะ พอจอดดูไอ้คนซ้อนท้ายคนข้างหลังอ่ะชื่อลุงอะไรผมจำไม่ได้แล้วนาน
อือฮึ
แกลงจากรถไปแกก็ม้วนยาเส้นจุดบุหรี่เนาะ
ครับ
คนดูไฟรถก็ดูไป พอจุดบุหรี่เท่านั้นน่ะแกรู้สึกเหมือนกับว่าหางตาแกเห็นนะ
ครับ
แกเห็นมันขาคน
อืม
อยู่ระดับคอนะ
ครับ
แกก็แหงขึ้นไปดูข้างบนไม่มีอะไร
เออ
อ้าว ก็ตัดสินใจกันไปมอไซค์สองคันสี่คนขี่ไปมืดๆนี่แหละ
ครับ ครับ
ไฟหน้ามันขาดอาปาพากันไป
เออ
พอสตาร์ทเครื่องจะไปท่าหน้าเสียงเหมือนของ ของหล่นข้างหลังมันแผล
ครับ
เสียงหนักๆเลยเหมือน เหมือนน้ำอะไรราดลงมาตรงแผลนะ
เออ
เขาก็ไม่มีใครพูดนะ ผู้ใหญ่ก็ปากหนักนะ
อือฮะ
ก็ไม่ไม่ไม่มีใครพูดอะไร แต่ยินเสียงผู้หญิงพูดมาจากที่สูง
ครับ
บอกว่า เก็บให้กูน้อย
อืม
เก็บให้กูหน่อย
ครับ
เขาก็หันไปดูเก็บอะไร
เออ
หันไปดูบนที่เสียงที่พูดไม่มีอะไรแต่พอดูที่พื้นอ่ะ แสงจันทร์อ่ะมันมาพอถ้ามองนานๆมันจะเห็นนะ
เออ
ต้องเพ่งหน่อย
ครับ
มันมีแต่พวกกระเพาะ คนไส้อะไรต่างๆนะกองอยู่กับพื้น
เออ โอ้ย
มีหนอนเต็มเลย
ครับ
เขาบอกโอ้ยนี่เองที่หล่นลงมาเนี่ย
เออเออเออ
ก็มีคนพูดกันมานี่เองที่หล่นลงมาเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีใคร คิดไปถึงเรื่องที่ว่ามีคนตายตรงนี้อีกคนนึงนึกขึ้นได้บอกตรงนี้มันมีคนตายนี่นะ
เออเออเออ
ไอ้หญิงน่ะนะไอ้หญิงลูกกำนันก็ตายตรงนี้พอพูดตอนนั้นน่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดลงไปในคันแต่ในทุ่งนาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันต่อไป
อืมอืม
โดดมันน้ำประมาณสักหน้าแข้งนะตุ้ม
ครับ
แล้วเสียงวิ่งออกไปเลย วิ่งออกไปเลยแต่มองไปไม่เห็นตัวแล้วน้ำกระจายเลย
อ๋อ เออเออ
เขาก็ไม่ไม่ฟังเสียงเหมือนกัน
ครับ
ไปตัวตั้งไปเลยทั้งสี่คนก็
อือฮึ
ไปก็มาพูดโจทย์ขานกันนะนะ
ครับ
เรื่องอย่างนี้มันเร็วนะถ้าทางจังหวัดเรามีถึงกันหมด
เออ เออยิ่งยิ่งในหมู่บ้านก็ปากต่อปากนะพี่
ใช่แต่ทีนี้มันมีอยู่วันพระหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะวันอะไร
อือฮะ ครับ
มีคนอยู่ๆมันมีคนบ้าอยู่คนนะคนที่หมู่บ้านเนี่ย เขาจะนอนกินนอนดูศาลารอรถอ่ะก็เป็นคนบ้าอายุมากแล้วสี่สิบกว่าได้
เออ
เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ละมาอยู่นานแล้ว
ครับ
อยู่ๆคนบ้าคนเนี้ยปกติพูดไม่รู้เรื่องนะ เที่ยวเดินขอข้าวเขากิน
อืม
มาวันนี้วันพระวันนั้นอ่ะประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นได้
ครับ
อยู่ๆก็เดินวิ่งไปตามถนนหมู่บ้านน่ะลูกลังอ่ะแล้วตะโกนมาบอกว่า คืนนี้หญิงจะกลับมานะคืนนี้หญิงจะกลับมา
คนเนี้ยเหรอ
คนทุกบ้านเลยเขายังไม่เขาก็กลับจากบ้านจากนามาหุงข้าวหุงปลา
อ่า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 
อยู่ๆก็วิ่งบอกคืนนี้หญิงจะกลับมานะคืนนี้หญิงจะกลับมานะ
ครับ เออ
เดี๋ยวมันจะกลับบ้านพอไปถึงหน้ารั้วบ้านกำนันแกก็ไปเกาะรั้วบ้านแกก็ยมเลยเลย
ครับ อืม
ไอ้หญิงจะกลับมานะลุงไอ้หญิงคิดถึงบ้าน
ครับ เออ
พอพูดได้เท่านั้นอ่ะคนบ้านนี้ก็
ครับ
วิ่งต่อไปแต่ไม่รู้วิ่งหายไปไหนเลย
อ่าฮะ
อ่าคนก็ก็กลัวกันเฮ้ยทำไมคนบ้ามันพูดได้ล่ะ
ครับ
ปกติก็ไม่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ พอสุกว่าคืนนั้นนี่ เชื่อไม่เชื่อคนก็กลัวนะกลัวไว้ก่อนนะ
เออเออ
คือไอ้ที่ลงวัยรุ่นเคยไปจีบสาวเดินกันไปอะไรกันไปไม่ไป
ครับครับ
คืนนั้นเงียบ พวกกินเหล้ากินยาอะไรก็เงียบร้านค้าก็ปิดเร็ว
คือทุกคนนี่กลัวกันหมดเลย
รู้สึกกลัว
เออ
แต่ไม่มีใครพูดออกมา
เออเออเออ
อ่า ก็ปิดเร็วมันเป็นไปโดยอัตโนมัติแหละ
ครับ
ปรากฏว่าประมาณสักดึกๆยังไม่ทันจะเที่ยงคืนได้หรอก
เออ
เสียงหมาหอนมาหอนมาตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านมาตรงป่าไผ่พอถึงตรงป่าไผ่เงียบไปก่อน
อ๋อ ครับ ครับ
สักพักหอนใหญ่เลย
อืม
พอหอนมาสักพักหนึ่งเสียงเหมือนใครลากของมา
ครับ
ชัดเจนมากเพราะมัน มันเงียบน่ะ
อืม
เสียงลากของมาพื้นพื้น
ครับ
ลากมาเรื่อยๆ คนสงสัยนะก็แอบดูกัน
เออ
ที่ลากของมาเนี่ยก็คือ เขาเห็นเป็นผู้หญิงนะ
เออ
แต่ไม่เห็นหน้าเห็นตาหรอก ข้างบนนี่เปลือยนะข้างล่างใส่ผ้าถุงสีดำเดินตีนเปล่า
ครับ
ลากกระสอบมาใบหนึ่ง กระสอบมาห่อหนึ่งอย่าเรียกว่าใบนะห่อเรียกเป็นห่อมาลากมา
เออ เออเออ
พอลากมาถึงเสร็จเนี่ยเขาก็ก้มลงไป
ครับ
มือหนึ่งคว้าเอาของที่อยู่ในกระสอบมาขึ้นมาก็เป็น
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ แต่ผู้หญิงคนเนี้ยไม่มีหัว
เอา
อ่าเอามายืนเคียงข้างกัน
เดี๋ยวนะคือ ล้วงจากกระสอบมาเป็นร่างร่างหนึ่งเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าเหมือนกันเลยคือใส่ผ้าถุงสีดำไม่ได้ใส่รองเท้านี่ชัดเจนมากเพราะว่า
อุ้ย เออ
แสงไฟแสงไอ้ดวงจันทร์เนี่ยมันสว่างมันเดินหงาย
ครับ
มายืนเคียงข้างกันแล้วก็ร้องไห้โหยหวนร้องส่วน
เออ
ล่างที่ว่าไม่มีหัวน่ะก็ยกมือขึ้นโบกไปมาโบกไปควานหา
โอ้ยโอ้ยเป็นภาพน่ากลัวมากอ่ะ
ควานหาอะไรสักอย่างหนึ่งหาอยู่นั่นแหละ
ครับ
ผู้คนก็กลัวกลัวมันคุณครับความกลัวของคนเนี่ย
เออ
เหงื่อออกมือเลยนะ
ครับ
มันไม่ได้กลัวธรรมดามันเหมือนหนาวไปถึงหัวใจนะ
เออ
กลัวมากกลัวว่าภาพ แบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะหายไปคนก็กลัวเด็กก็ไม่กล้าร้องไห้
อืม ครับ
สักพักหนึ่ง เสียงพากันเดินนะสองร่างนี้พากันเดิน
ครับ
เดินไปทางบ้านกำนันอ่ะ
อ๋อ
แล้วประมาณสักดึกๆหน่อยฮะ ก็บ้านกำนันเขาก็จุดไฟเปิดไฟกันหมดเลยเขาก็ตะโกนลุงกำนันก็ลงมา หน้าบ้านเลยตะโกนเสียงดังเลยบอก ทำไมมาหลอกชาวบ้านทำไมไม่ไปหลอกไอ้คนที่ฆ่า
อ๋อ
ไปหามันมาสิทำไมต้องมาหลอกชาวบ้าน
อ๋อ อ๋อ
โอ้กูจะบ้าแล้วแกบอกกูจะบ้าแล้วนะ
อ๋อ ครับ
แกก็ปืนมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนะลูกซองยาวนะ
อืม ครับ
อืม หลังจากนั้นคืนนั้นก็ไม่สงบนะ
อ๋อ
ได้ยินเสียงบางทีได้ยินเสียงเหมือน ลูกมะพร้าวกิ้งเฉยๆอย่างนั้นน่ะกิ้งไปบนถนนนะกุ๊ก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 
อ๋อ
มันชัดเจนน่ะมันเงียบน่ะ
ครับ
เราก็จะนอน ห้องน้ำมาอยู่ข้างล่างนะโอ้โหยอมรับจริงเป็นหนุ่มตอนนั้นกลัวมาก ลงไปไม่ได้เลย ทีนี้ เขาก็ต้องหาทาง ยุตินะหรือว่าจะทำบุญหรือทำยังไงก็
อืม ครับ
ก็เลยไปถามทาง พระเกจิอีกอำเภอหนึ่งที่มีคนนับถือเยอะนะ
อ๋อฮะ
ว่าเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ย จะจะช่วยยังไงเขาปลดปล่อยเขายังไง
ครับ
อะไรเผื่อเขายึดติดอยู่กับที่
อืม
หลวงปู่นี่ท่านก็บอก มาคำเดียวเลยมาประโยคนึงว่า
ว่า
โอ้ยไม่ไปหรอกยังไม่ไป
เหรอ
ยังไม่ถึงกาลเวลานะ
อ๋อ
ไม่ไป
อ๋อ
ถ้าป่าไผ่นี่ไม่ลุกเป็นไฟนะ ยังอยู่
ฮะ
เพราะที่ตายเขาอะคือที่นี่
อ๋อ
แต่เขาดิ้นรนพยายามจะไม่อยู่ที่นี่
ครับ
เขาก็ถามหลวงปู่ว่า แล้วเขา จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยวิญญาณคนที่ตายที่หญิงเนี่ยเขาบอกจิตสุดท้ายเนี่ยเขาอยากอยู่หมู่บ้านที่เขาอยู่
อืม
เขาคิดถึงพี่คิดถึงน้อง
อุ้ย อุ้ย เออ
จิตสุดท้ายนะ
ครับ
ผลที่สุดก็ตัดสินใจว่าเผา เผาป่าไผ่ตรงนั้นเผาหมดเลย
อืม อืม
พอเผาไปแล้วมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะ
ครับ
ของทุกอย่างมันต้องเหลือเป็นดำๆเป็นเถ้านะ
อ่าอ่า
แต่พอกลางคืน ถ้าใครได้ผ่านตรงนั้นน่ะมองไกลๆไปนะ มองแบบแต่ไม่ต้องมองแบบเพ่งมองนะมองแบบผ่านๆจะเห็นเหมือนแบบ
ครับ
มีผู้หญิง พยายามเหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอน ตอนหัวหนุนจอมปลวกอยู่มีจอมปลวกเล็กๆนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
อืม แต่แม่เขาเคยฝันนะแม่ของผู้หญิงนะเคยฝันสองรอบเคยฝันว่าลูกอะ
ครับ ครับ
มาบ้านแต่ขึ้นไม่ได้ข้อเท้าขาดสองข้าง
อืม อุ้ย
บอกข้อเท้าไม่มีหนูขึ้นบ้านไม่ได้
ครับ
แม่ไปหาหน่อยหาคนฆ่าหนูมา
เออ
เขาก็ร้องไห้สงสารลูกแต่ก็ลงไปรับลูกไม่ได้ลูกก็คาบันไดอยู่ว่า
ครับ เออ
ไม่มีขาจะขึ้นมานะ ก็เรื่องมัน ก็สั่งซาไปนะครับตามกาลเวลาทุกวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นแล้ว
อืม อ๋อ ครับ
แต่เขาก็ถ้าถามรุ่นสี่สิบห้าสิบขึ้นไปยังกลัวกันอยู่
ยังจำได้อยู่เลยกับเรื่องนี้
เล่ากันเป็นสืบทอดเลยถ้าเด็กร้องไห้
อ๋อ ครับ
เด็กดื้อเด็กซนถ้าพูดว่าถ้า ดื้อถ้าซนร้องไห้ไม่หยุดนะ ไปอาบน้ำเย็นค่ำนะเดี๋ยวผีหญิงมาเอาแน่เอาเอาควักไส้หมดแน่กลัว
โอ้
เด็กจะเงียบ
อ๋อ
อืมจะกลัวกัน
โอ้ครับ
อันนี้ใช้ขู่เด็กได้
โอ้โหแสดงว่าเป็นเรื่องที่คนในหมู่บ้านเนี่ยหวาดกลัวกันมากๆกับเหตุการณ์นี้
ครับผม
โอ้ฮะแล้วระยะเวลาของความกว่าชาวบ้านจะลืมเนี่ยมันนานไหมพี่
นานนะ
นานเหรอ
ใช่หลาย มากนานเลยละ
ก็ต้องนานนะครับเพราะว่าเจอเหตุการณ์ขนาดนี้เจอทั้งคนในหมู่บ้านก็เจอหลอกอยู่ตรงแถวกอไผ่ต้นนี้ป่าไผ่ตรงนี้แล้วยิ่งมาเดินลากกระสอบ
นานเลยละ
และคนในบ้านในในหมู่บ้านเห็นอีก
แล้วมันก็เหมือน เหมือนธรรมชาติละมั้งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่าฮะ
วิทยาศาสตร์เท่าไหร่ป่าไผ่ที่ถูกเผาไปแล้วว่าจริงผ่านไปหลายปีเริ่มมีป่าใหม่ขึ้นมาก็เป็นป่าไผ่เหมือนเดิมนะ
ครับ ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่เป็นป่าไผ่ขึ้นมาเหมือนเดิมอีก
อ๋อ อ๋อ
อืม
ครับผมเฮ้ยนี่ผมถามนิดนึงเรื่องของ
ครับ
อ่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นแล้วทางเจ้าที่ตำรวจได้จับผู้ร้ายหรือว่าคนทำร้ายได้ไหมฮะ
เขาบอกว่า คนที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นคนจากตำบลอื่นนะ
เอาเหรอ
ใช่พากันมามาฆ่า
อ๋อ
เอ่อ แต่ว่า จับใครไม่ได้
ครับ
เขาก็เรียกไปสอบหลายคนอยู่
อ๋อ
แต่ก็จับใครไม่ได้นะ
อ๋อ
เขาก็ ทวงถามช่วงหลังมานะแม่พี่หญิงแก เพ้อเจ้อนะบางทีเห็นลูกเห็นลูกมาเรียก
อืม
บางทีก็ได้ยินเสียงบอกท่าหน้าหญิงมันอาบน้ำอยู่หลังบ้านนะน่า
อ๋อ
อาบน้ำแล้วไม่เห็นขึ้นมาสักทีคนก็พลอยกลัวไปด้วยไงแกพูดเพ้อเจ้อ
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
คงด้วยอาการจุดความเป็นลูกนะฮะแล้วก็
น่าจะ เป็นอย่างนั้นนะหลายปีนะแกทำใจไม่ได้เลย
เสีย เสียลูกไปอย่างไม่ตั้งใจ
อ่า
จากคนใจร้ายมาทำร้ายลูกเขาผมว่าเป็นใครก็ต้องสะเทือนจิตใจมากๆครับพี่
ใช่แล้วก็ ควักไส้ควักพุงออกหมดเลยนะ
โอ้โหมันโหดจังอ่ะใจร้ายมากนี่ผมใช้คำนี้เลยนะ
แต่จริงๆแล้ว เขาว่า คือโดนเอา
โอ
ไอ้เนี่ยอะไรนะไอ้
้
โอ้ยผมเลือกไม่ถูกมารัดคอก่อนนะ
โอ้ โอ้โห
เออรัดคอก่อนเขาบอกว่าร่องรอยเนี่ยมันไม่ได้โดนฆ่าตรงนี้
ครับ
มันโดนฆ่าตรงท่าข้างคือมีคนเข้ามาข้างหลังแล้วมารัดคอ
โอ้โห
ไอ้ทีนี้ก็จับมือล้างไว้คือไม่ให้ดิ้น
ครับ
ไม่ได้ข่มขืนนะฆ่าเฉยๆเนี่ย
มันชิงทรัพย์หรือเปล่าก็ไม่ได้ ไม่
ไม่มีมีทองสลึงเดียว
มูลเหตุ เออก็นั่นแหละดิทำไมต้องมาฆ่าโหดร้ายขนาดนี้อ่ะ
เขาสงสัยคนที่ขี่จักรยาน้มาตอนเย็นนะนะ
โอ ครับ
คงจะมาพูดอะไรนัดแนะกันหรือยังไง
หรือว่าจ้างมาทำร้ายหรือเปล่า
อืม
เอออันนี้ก็อยู่ในเรื่องของคดีความเขาแล้วกันนะฮะเราคงจะไม่เข้าไปก้าวยุ่งอะไรมากมายนักแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น้
ทีนี
นะครับที่จังหวัดพิจิตรอยู่ในอำเภออำเภอหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ทีนี้ผมจะ เอ่อกลับเรียนทิ้งท้ายว่าถ้าเรื่องนี้มันมีความดีอยู่บ้างนะครับ ท่านผู้ฟังก็ ชื่นชอบหรือว่าไม่ชอบผมก็ต้องขอโทษด้วย
ครับผม
แต่ความดี ในเรื่องนี้ถ้ามีดีอยู่บ้างก็ขออุทิศให้ พี่หญิงเขานะครับเพราะว่าเขาก็รู้จักมักจีกันมาเขาก็ตายโหดร้าย
โอ้ โอ้ ครับ
ครับ
อืมนะฮะต้องบอกเลยครับว่าค่ำคืนนี้มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาชื่นชมนะครับพี่ผอมมากเลยอย่างเช่น คุณชายแดนบอกว่าชอบลีลาการเล่าพี่ผอมมากครับเหมือนได้ฟังนิทานจากญาติผู้ใหญ่เลยครับ แล้วก็มีมาบอกว่าพี่ผอมเล่าได้เรื่อยๆแต่น่ากลัวมากได้อารมณ์ไปกันเองดีจังเลยน่ากลัวครับน่ากลัวสุดยอดสุดยอดจากคุณแปดหนึ่งหกสี่ เรื่องนี้น่ากลัวมากเลยครับพี่หนูนอนไม่หลับเลยหลอนมากจากคุณพลอยโกะ แล้วก็เรื่องนี้ต้องบันทึกสยองมากเลยครับจากคุณพิทักษ์ คุณท็อปเอ้ยบอกว่าหลอนมากๆเลยพี่แล้วก็น้องน้ำตาลบอกว่าหลอนน่ากลัวฟังไปขนลุกไปเลยครับพี่ขวัญวื้อแล้วก็เรื่องนี้น่ากลัวมากๆเลยครับสุดๆเลยสุดติ่งเลยพี่จากเด็กหนองปิงแงะนครสวรรค์ ฟังเรื่องนี้ไม่ต้องนอนเลยทีเดียวหลอนมากๆจากหนูเก่ง วี สาม ครับแล้วก็ตั้งแต่ฟังเดอะช็อคมาแทบทุกวันเรื่องพี่ผอมน่ากลัวจริงๆจากทิฟฟี่เซเว่น หลอนให้ร้อยกะโหลกเลยครับพี่จากคุณชินีคิดนานครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้น่ากลัวฮะ
ผมเคยโทรมาเล่า สองสามครั้งน่ะเคยโทรมาเล่าเรื่องบ้านเก่าอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ว่าเสาร้องไห้
เออ มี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 น้องคันนี้ส่งมาว่าเคยดูข่าวจริงๆค่ะเรื่องนี้มีจริงๆคว้าและฆ่าแล้วควักเอา เครื่องในแล้วก็แขวนทิ้งไว้ค่ะ โอ้แต่มันนานมากสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ใช่แต่ไม่น่าจะเป็นข่าวเดียวกัน
ครับผม เออแต่ระหว่าง
เพราะตอนนั้นมันไม่มีนักข่าวอะไรเลย
เออ ครับแต่ระหว่างระหว่างที่คุยกับพี่ผอมอยู่ปรากฏว่ามีเสียงอะไรเข้ามาผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสุนัขหรือว่าเสียงอะไรหรือเปล่าพี่
โอ้ก็มีเสียงสุนัขบ้างผมก็เลยเดินหลบมาก่อน
อ๋อเมื่อกี้
ผมก็เสียวๆเว้ย
เมื่อกี้มันร้องน่ากลัวมากเลยนะพี่
ใช่มันถนนเส้นนี้มันไม่มีรถวิ่งนะที่ผมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ตอนนี้พี่ผอมอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ลานตรงหน้าที่ทำงานนะครับ
ย่านไหนครับ
เอ่อตรงดอนเมืองเนี่ยจ้ะ
อยู่ดอนเมืองนะ
ครับ
อ่าพี่ผอมทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ผมทำงานกลางคืนอยู่สโมสรครับ
อ๋อ แล้วตอน
ของข้าราชการนะ
อ๋อครับผมครับผมนะฮะตรงมายืนอยู่เนี่ยหลอนไหม
ที่ลงอ่า ก็ก่อนที่ทีมงานจะติดต่อผมมาเนี่ย
ครับ
ผมคิดก่อนนะ ผมคิดว่าจริงอยากจะปฏิเสธที่จะเล่าเรื่องคืนนี้นะ
อืม ครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีใคร อะไรสักอย่างมาแบบ
เออ
เหมือนให้เรารู้สึกใจไม่ดีเนี่ย
ครับ
ผมมีความรู้สึกผมเหมือนกินกาแฟไปสี่ห้าแก้วเลยใจผมเต้นจัง
เออ
ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเป็นหรือว่าเจ้าของเรื่องเขา ก็อยากไม่อยากให้พูดถึงผมก็ไม่รู้ละสุดแท้
อืม ครับแต่ว่าเราก็ตั้งใจอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชื่นชมก็อุทิศส่วนบุญให้กับคนที่เสียชีวิตพี่หญิงนะครับเนาะ
ครับ ช่วยเขาหน่อย
ครับผมอ่ะ
เผื่อเขายังอยู่ถ้าไม่อยู่ก็แล้วไป
ครับผมเอาละฮะพี่ผอมครับวันนี้ตื่นเต้นน่ากลัวมากๆกับเรื่องหลอนทั้งหมู่บ้านผมไม่สงสัยแล้วนะว่าทำไมใช้ชื่อนี้นะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทั้งสยดสยองนะครับมันทั้งมีความสงสารแล้วก็มีความน่ากลัวอยู่ครบทั้งหมดเลยในเรื่องนี้ฮะ
ครับ
เออเอาละครับพี่ผอมไงขอบคุณมากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วจะออกเวรกี่โมงกี่ยามนะครับเนี่ย
อ๋อผมก็เลิกประมาณเช้าครับเช้าก็เลิกอ่ะหกืโมงเนี่ยแหละครับ
อ ม ได้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะฮะในค่ำคืนนี้ที่อุตส่าห์เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังถ้าเกิดไม่ได้เล่าเนี่ยเรื่องนี้เสียเสียดายแย่เลย
ครับผม อ่าครับขอบคุณมากเลยครับ
เออขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ